ชาวลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ ท่านมีความมุ่งมั่น มีวินัยในตนเอง มีโอกาสได้เงินก้อนจากแหล่งที่ไม่คาดคิด แต่ต้องระวังการใช้จ่ายและการลงทุน ดาวอาทิตย์ในตำแหน่งอุดส่งเสริมการสื่อสารและการเรียนรู้ ด้านความสัมพันธ์ต้องการความชัดเจน ช่วงนี้เหมาะกับการทบทวนเป้าหมายชีวิต และวางแผนอนาคตอย่างรอบคอบ รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุม ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นอกจากการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์แล้ว ดาวอื่นๆ สถิตอยู่ณราศีเดิม เหมือนเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ ฉันขอไล่เรียงดังนี้นะคะ ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง สถิตณราศีเมษ ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า และดาวมฤตยูหมายเลขศูนย์ สถิตณราศีพฤษภ ดาวอังคารหมายเลขสาม สถิตณราศีกรกฎ ดาวพระเกตุหมายเลขเก้า สถิตณราศีสิงห์ ดาวเสาร์หมายเลขเจ็ด สถิตณราศีกุม และในราศีมีนก็จะมีดาวพุธหมายเลขสี่ ดาวศุกร์หมายเลขหก และพระราหูหมายเลขแปด สถิตอยู่นะคะ ส่วนความสัมพันธ์ในบ้านและครอบครัวนะคะ ตอนนี้ในเรือนพันธุของท่านมีดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูสถิตอยู่ค่ะ ดังนั้นบ้านของท่านก็จะมีบรรยากาศที่อบอุ่นขึ้นนะคะ อาจจะมีการปรับปรุง มีการย้ายบ้าน หรือบางท่านก็ซื้อทรัพย์สินที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินนะคะ รวมทั้งชาวลัคนาราศีกุมบางท่านก็จะสนใจในเรื่องของประวัติครอบครัว สนใจเรื่อง เอ่อ ขอเรียกว่ามรดกทางวัฒนธรรมค่ะ อืม ท่านก็จะได้ค้นพบความจริงใหม่ๆเกี่ยวกับตระกูลของท่านค่ะ ในด้านการงาน อ่ะ ตอนนี้ดาวอังคารสถิตอยู่ในเรือนอรินะคะ แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งนิจก็จะทำให้พลังในการทำงานลดลงค่ะ เช่นท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกขาดแรงจูงใจ หรือว่าก็มีความล่าช้าในงาน คือพื้นฐานท่านน่ะมีความใจเร็วใจร้อนอยู่ค่ะ ทีนี้พองานมันหย่อนมันช้าไปนะคะ ท่านก็จะรู้สึกไม่ได้ดังใจนะคะ ก็ ขอให้มองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่บรรยากาศการทำงานก็จะสงบสงบลงหน่อยนะคะ มีความร่วมมือกันมากขึ้นนะคะ และขอให้เลือกวิธีทำงานที่เน้นความร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน ใช้ความอดทนแทนการใช้กำลังค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะ สำหรับปักหลังของเดือนเมษายนนี้ ฉันขอเริ่มจากดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ในเรือนตนุของท่านนะคะ การที่ดาวเสาร์สถิตอยู่ในเรือนตนุก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมมีความเป็นระเบียบ มีวินัยสูงขึ้นค่ะ ท่านจะมีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมีเหตุมีผล ได้รับความเคารพนับถือจากผู้อื่น แต่ท่านก็อาจจะกดดันตัวเองมากเกินไปจนบางทีก็หลงลืมเวลาพักผ่อนนะคะ แล้วก็ฝากให้ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับข้อต่อ หรืออาการเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักค่ะ ในด้านการเงินตอนนี้มีดาวสามดวงสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธ ดาวศุกร์ และก็พระราหูค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ในเรื่องการเงินมีทั้งโอกาสดีและความไม่แน่นอนค่ะ คือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งอุดจะช่วยเสริมโชคลาภเสริมรายได้นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับของขวัญได้รับสิ่งที่มีค่า แต่ว่าดาวพุธที่อ่อนแรงก็อาจจะทำให้การตัดสินใจทางการเงินไม่ชัดนะคะ ส่วนพระราหูก็มีโอกาสที่จะได้รายได้แบบไม่คาดฝัน แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ระมัดระวังการถูกหลอกค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมใช้วิจารณญาณในการลงทุนในการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ ในด้านการศึกษาและการเรียนรู้นะคะ เนื่องจากตอนนี้ดาวอาทิตย์ที่สถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของท่านได้ตำแหน่งอุดก็จะส่งผลให้ตัวท่านมีพลังแล้วก็มีความมั่นใจในการสื่อสารสูงมากเลยค่ะ ความคิดของท่านนะคะ ท่านเสนออะไรไป แสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะก็จะได้รับการยอมรับค่ะ รวมทั้งในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการศึกษาหรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ นอกจากนี้ความสัมพันธ์กับพี่น้องและญาติใกล้ชิดก็จะดีขึ้นนะคะ การเดินทางระยะใกล้ๆก็จะราบรื่นและน่าตื่นเต้นค่ะ ในด้านความสัมพันธ์ตอนนี้ดาวพระเกตุสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์มีความไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เช่นถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่ ท่านก็จะได้พบคนที่มีบุคลิกโดดเด่น ความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่ในอีกทางหนึ่งก็ขอให้ท่าน ไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ให้มีเซนส์ของความระมัดระวังเอาไว้ด้วยค่ะ หรือถ้าหากว่าท่านมีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ก็อาจจะมีใครแวะเวียนผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็เรียกว่าความสัมพันธ์ของท่านกำลังถูกทดสอบค่ะ ฉัตรขอสรุปนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้ ท่านมีความรับผิดชอบ ท่านมีระเบียบวินัยนะคะ ท่านสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว และมีความอดทนในการทำงานค่ะ ก็ขอให้จัดความสมดุลนะคะ ระหว่างการทำงานกับการพักผ่อนก็จะทำให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ชาวลัคนาราศีกุมคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเรา จะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา มาดูกันค่ะว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง
วันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีกุมงานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมดูจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ เช่นท่านไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร ทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อบ้าง แต่ท่านก็ยังคงสร้างคุณงามความดีได้เป็นที่ยอมรับนับถือ และสุดท้ายงานก็จะสำเร็จด้วยดีค่ะวันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า เมษายน เป็นช่วงแห่งความโชคดี ช่วงแห่งความสำเร็จและความสุขนะคะ สิ่งที่ท่านทำอยู่มีแนวโน้มจะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ ท่านมีเกณฑ์ได้รับลาภผล ได้รับทรัพย์สินเงินทองที่ไม่คาดฝัน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็ขอให้ใช้โอกาสนี้ทำสิ่งสำคัญให้สำเร็จนะคะวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร ขอฝากชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังสุขภาพ ระวังความเจ็บป่วยนะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกเศร้า รู้สึกหดหู่ ขอให้ปรึกษาคนใกล้ชิดนะคะ อย่าอยู่คนเดียว และก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขและสิ่งไม่ดีทั้งปวงค่ะ มาต่อวันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม เมษายนนะคะ อ่ะก็มีเกณฑ์ว่าชาวลัคนาราศีกุมก็อาจจะยังคงรู้สึกหม่นหมอง รู้สึกเศร้าสร้อย เบื่อหน่าย หรืออาจจะพบกับความผิดหวังบางอย่างนะคะ ก็ขอให้ท่านมีสติให้มากๆ และอย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก เมษายน ดาวจันทร์สถิตณ ราศีมีน ท่านมีเกณฑ์จะได้รับลาภผลทางการเงินที่ดีค่ะ เรื่องเงินคือมีใช้แต่ก็อาจจะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นด้วยนิดหนึ่งนะคะ มาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด เมษายน อ่ะ ตอนนี้ชาวลัคนาราศีกุมค่อยยิ้มออกละค่ะ ท่านเข้าสังคมได้ดีนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง มีเพื่อนคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำดี การเจรจาติดต่อสื่อสารประสานงานต่างๆ ราบรื่นค่ะ และมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กับ สามสิบ เมษายนนะคะ ความสัมพันธ์ในบ้านจะดีขึ้นค่ะ ท่านจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว มีปัญหาอะไรบ้างก็จะผ่านพ้นไปได้ และถ้าหากว่าท่านมีแผนจะซื้อบ้านหรือขยายกิจการก็มีโอกาสสำเร็จค่ะ
หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนค่ะ
ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีกุมต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจสงบสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตลอดช่วงเวลานี้ และตลอดไปค่ะ